สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมตามจากรายการ Crypto Turn Pro เนื่องจากตอนนี้นะครับมีเพื่อนๆนะครับในกลุ่มที่ทักมาสอบถามเรื่องของ Airdrop กันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เข้าใจว่าเพิ่งมีการ Airdrop เงินหลักแสนไปในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็เลยเรียกว่ากลับมาได้รับความนิยมอีกรอบแล้วกันนะฮะ วันนี้ก็เลยจะเอาตัวโปรเจกต์ที่น่าจะมี Airdrop มาแบ่งปันกันแล้วกันนะครับ มีทั้งหมด สามสี่ โปรเจกต์ด้วยกันนะครับ ก็วันนี้จะเป็นตัว Airdrop ที่ไม่เสียเงิน จะมีตัวไหนบ้างนะครับ ฝากติดตามในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ โอเค มาที่ตัวแรกนะครับ ตัวแรกเนี่ยจะเป็นโปรเจกต์ Dosi นะครับของ ไลน์ คนไทยเนี่ยผมเชื่อว่าต้องใช้ ไลน์ อยู่แล้วนะครับ วิธีการก็คือเราสามารถที่จะมาเก็บเหรียญ ดี โอ เอ็น นะครับ หรือว่าอาจจะอ่านว่าดองก็ได้นะครับ เข้ามาเก็บเหรียญพวกนี้ได้จาก quest ต่างๆนะครับ หรือจากการเชิญเพื่อน ซึ่งจะเชิญได้สูงสุด ยี่สิบ คน ก็จะได้เหรียญตัวนี้มา ทีนี้เหรียญตัวนี้เริ่มต้นเนี่ยจะยังไม่ได้มี use case ในการใช้งานมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเรามาเล่นตัวคล้ายๆเป็นสุ่มกาชาได้นะครับ ความน่าสนใจก็คือไอตัวกาชาของเขานะครับ ผมให้ดูนะ เนี่ยฮะ มันคือการที่เรามาซื้อ ticket นะครับ แล้วก็เขาจะสุ่ม random นะครับ แล้วก็จะแจก เอ็น เอฟ ที ตัวแบบ blue chip เลยนะครับ พวกนี้คือมูลค่าเนี่ยหลายแสนนะครับ บางตัวเป็นล้าน พวก Cool Cat นะฮะ Moonbird เนี่ย Invisible Friend นะครับ อีกภารกิจหนึ่งที่เราจะได้นะครับ เวลาเราเข้ามาก็คือเราจะได้ตัว เอ็น เอฟ ที ของเจ้าแพลตฟอร์มนี้นะครับ อ่า ตอนนี้ผมลองใช้งานเนาะ ผมใช้มาสักพักแล้วเนี่ย ก็จะได้ Member Card นะครับ ก็ของผมเนี่ยก็จะได้มาสองตัวแล้วนะครับเนี่ยอันนี้เขาจะแจกมาให้นะครับ มันจะแจกไปเรื่อยๆจนถึงตัวที่เป็น Citizen นะครับ โดยทั่วไปโปรเจกต์ที่เราได้เข้ามาในช่วงแรกๆนะครับ จะมีโอกาสนะครับ มีโอกาสที่เขาจะให้สิทธิพิเศษอะไรเพิ่มเติมในตอนหลังนะครับ อาจจะเป็น AirDrop เหรียญ อาจจะเป็น AirDrop เอ็น เอฟ ที หรือสิทธิ์ในการเข้าไปอะไรบางอย่าง หรือไปซื้ออะไรบางอย่างที่พิเศษกว่าคนอื่นนะครับตรงนี้พยายามเก็บไปเรื่อยๆจนได้ตัว Citizen ผมว่าจะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ อ่า แล้วก็เข้ามาทุกวันได้เลยนะ เพื่อมาเก็บตัวเหรียญดอง เหมือนเป็นการเช็คอินนะครับ เป็นการเช็คอิน แล้วก็สามารถนำเหรียญมาเล่นตรงนี้ได้นะครับ มาเล่นสุ่มกาชาตรงนี้ได้ ซึ่งผมก็เล่นนะ อ่า ถึงแม้จะไม่ค่อยมีดวงทางนี้นะครับ ก็เล่นเหมือนกัน คราวนี้วิธีการนะครับ เวลาเราเข้ามาเนาะ มันก็จะมีตรง Adventure กับโบนัสดองตรงนี้นะครับ อ่า อันนี้ผมมีสามร้อยใช่ไหม อันนี้คือเช็คอินนะครับ มันจะแจกมาทุกวัน วันละห้าสิบ เราก็กด อันนี้ก็จะได้มาแล้วนะครับ เป็นสามร้อยห้าสิบนะฮะ หรือว่าจะเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับ ถ้าเราเชิญเพื่อนนะครับ เราจะได้หนึ่งร้อยดอง แล้วก็เพื่อนเราเนี่ยจะได้สามร้อย ก็ถ้าใคร อยากจะลองมาเก็บตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นเรียกว่า Quest Free แล้วกันนะครับ เดี๋ยวฝากสมัครผ่าน Invite ตรงนี้นะครับ ที่ผมแปะ คิว อาร์ Code ตรงนี้นะฮะ ก็จะได้ไป สามร้อย ดอล แล้วก็ถ้าไปเชิญเพื่อนคนอื่นๆต่ออีกก็จะได้ต่อไปเรื่อยนะครับ หรือว่าเราจะมาเช็คอินเรื่อยๆก็ได้เนาะ เพราะอันนี้มันเชิญได้สูงสุดแค่ ยี่สิบ คนนะครับ ใครได้ Citizen ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมเอามาแชร์มาขิงกันด้วยนะฮะ ส่วนในอนาคตมีอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันนะครับ โอเค จบไปแล้วครับสำหรับตัวแรก ตัวที่สองนะครับ จะเป็นโปรเจกต์จาก Zeta Chain ตัวนี้ผมเก็งเป็นการส่วนตัวนะครับ คิดว่าตัว Airdrop เนี่ยน่าจะมีมูลค่าสูง การที่เราเข้ามาใช้งานมาทดสอบเนี่ยนะครับ จะเป็นในส่วนของตัว Testnet หรือว่าตัวทดสอบอยู่นะครับ เป็นเชนทดสอบนั่นเองนะฮะ ซึ่งตรงนี้ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ แค่มาทดสอบนะครับ แล้วก็อาจจะมีการ feedback เข้าไปในกลุ่มหรือ community ของเขา อันนี้ก็ทำได้นะครับ ก็ควรจะทำด้วย แล้วก็สิ่งที่เราจะได้นะครับ ก็คือเราจะได้ตัว ซี พี นะครับ เป็น Zeta Point นะครับ ตรงนี้เนี่ย เวลาเราเข้ามาทำในแต่ละวันนะครับ มันเหมือนเป็น Quest รายวันนะครับ ก็จะได้ตัว Zeta Point ครั้งละพันนะครับ วิธีการก็คือถ้าเรามีการมาทดลอง swap ใช้งาน เราก็จะได้ Zeta Point ไป ซึ่งตัว เหรียญเนี่ยเราสามารถมาขอได้นะครับเนี่ย get Zeta ตรงนี้ แล้วก็กด request ตรงนี้นะครับ กด request ตรงนี้มันจะให้มาวันละสอง Zeta นะครับ พอได้แล้วเนี่ยเอามาทำอะไรนะครับ ก็มา swap ได้นะครับ มันเป็นการ swap ข้ามบล็อกเชนนะครับ เป็นคล้ายๆ bridge นะ รายละเอียด Zeta Chain ถ้าใครอยากอ่านต่อก็จริงๆไป Google เพิ่มได้นะครับ อันนี้ผมมาพูดถึงแค่ Quest ว่าน่าทำอะไรบ้างในในโปรเจกต์ตัวนี้นะครับ สมมติว่าเนาะเราอยากจะ swap cross chain เนาะข้าม chain เนี่ย เราก็เลือกฝั่งหนึ่งเป็น chain อะไรก็ได้นะครับ ที่เราอยากจะ swap เนาะมันก็จะรองรับทั้งฝั่ง Ethereum นะครับ Binance Polygon แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้นะครับ ไม่รู้อ่านว่าอะไร โอเค ก็ทดลองนะครับ ทดลองอ่ะเลือกนะครับเหรียญที่เราอยากจะข้าม chain ไปนะครับเช่น Zeta แบบนี้นะครับอ่าแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเราจะเลือกเป็นอะไร เราก็เข้ามาเลือกครับ เช่นเป็น Polygon เนาะเราก็เลือกนะครับเหรียญปลายทางที่เราจะให้มันไป มันไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะเออเราจะเป็น Zeta ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นเหรียญอื่นก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่จำนวนลงไป แล้วก็กด swap ตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าก็ทำตามขั้นตอนเหมือนคล้ายๆ swap เหรียญทั่วไปนะครับ แต่มันจะเป็นการ swap ข้าม chain เออประมาณนี้เนาะ อันนี้เราก็จะได้ point มาเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ยังไม่พอนะครับ ถ้าเราเชิญเพื่อนก็จะได้ตัว Zeta Point เพิ่มด้วยนะครับ อันนี้สามารถจะเชิญเพื่อนเรื่อยๆเข้ามาได้นะครับ ตัวที่เขาให้เนี่ยต่อหนึ่งคนนะ ถ้าเราเชิญนะครับ ก็จะให้มาที่ ห้าพัน Zeta Point ถ้าใครอยากจะเข้ามาลองนะครับ ก็สแกน คิว อาร์ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ invite ผมได้นะครับ ตัวนี้ก็จะได้ที่ ห้าพัน Zeta Point ด้วยนะครับ ในครั้งแรก ซึ่งตัวนี้ผมมองว่ามีโอกาสสูงที่จะมี drop ตัวใหญ่เลยนะครับ เพราะล่าสุดเนี่ยเขาเพิ่งไป collab กับตัวโปรเจกต์ Galaxy ตัวโปรเจกต์ Galaxy นี่ก็เป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างใหญ่มากอยู่แล้วนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เพิ่ง Airdrop ตัวเหรียญไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Airdrop เรียกว่าหลักแสนอีกตัวหนึ่งเลย ก็นี่ Zeta Chain เพิ่งประกาศเข้ามาจอยนะครับ ถ้าเราทำภารกิจต่างๆที่ผมบอกไปเนี่ยเราสามารถจะมาเคลม เอ็น เอฟ ที เหล่านี้ได้นะครับ เคลม เอ็น เอฟ ที เหล่านี้อนาคตเนี่ยโดยหลักการแล้วเนี่ยมันจะต้องให้สิทธิอะไรบางอย่าง เพราะมันจะเป็นหลักฐานว่าเราได้ทำธุรกรรม on chain เอาไว้ รีบเลยนะครับ อันนี้เพราะเดี๋ยวกิจกรรมเนี่ยมันจะเริ่มพรุ่งนี้นะครับยังไม่เห็นนะว่ามันจะคืออะไร แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะได้ตัว เอ็น เอฟ ที พวกนี้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเราเริ่มเข้ามาทำเนาะอันนี้ก็เป็นตัวที่สองนะครับที่น่าลุ้นมากๆนะครับน่าลุ้นมากๆ แล้วก็ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็จะเป็น Layer Zero Layer Zero ซึ่งตัวนี้เนี่ยค่อนข้างใหญ่มากนะครับ อันนี้พี่หนึ่งปรมินนะครับ ก็ได้คอมเมนต์เอาไว้ด้วยนะครับว่าถ้าใครจะทำอย่าอย่าพลาด ดูตัว Layer Zero นะครับ ปกติแกไม่ค่อยแชร์เรื่องของ Airdrop เท่าไหร่นะครับอ่าเพราะฉะนั้นโอ้โหกาวมาขนาดนี้นะครับพลาดไม่ได้นะฮะซึ่งวันนี้ก็จะแนะนำสองตัวที่ทำได้ฟรีนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Testnet นะครับ ตัวแรกก็คือเป็นการ bridge ตัวเหรียญ ยู เอส ดี ซี นะครับ อันนี้เราก็มา test swap เหรียญนะครับ ตัว ยู เอส ดี ซี อ่า swap ในนี้คือมัน swap ข้าม chain นะ ข้าม chain นะครับอ่าอย่างตัวอย่างนี้นะครับ มันก็จะ swap จากฝั่งของ Ethereum มาที่ Avalanche นะครับอ่า Avalanche ตัว test เนี่ยมันชื่อ Fuji นะครับ ทีนี้ตัวเหรียญ ยู เอส ดี ซี เราเอามาจากไหนนะครับ เราไปขอ faucet มาครับอ่าแล้วก็ใส่เลข address ของเรานะครับ ที่เราจะให้เขาส่งมาเลือก chain อ่าแล้วก็ใส่เลขกระเป๋าลงไปนะครับ กระเป๋าก็มาจาก MetaMask ทั่วไป แล้วก็กดขอได้เลย ก็อาจจะต้องรอสักพักนะ เพราะว่าอาจจะมีคนใช้เยอะหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าขึ้นมามันจะขึ้นแบบแบบนี้นะครับอ่าเราก็กด transfer ได้ ก็ควรทำนะครับ อันนี้ควรทำควรมาลองเล่นดู อันนี้ใช้ฟรีอยู่แล้วนะครับ ส่วนอันสุดท้ายที่เป็นตัวของ Layer Zero เหมือนกันนะครับ อยากให้มาทำกันเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ยังฟรีเหมือนเดิมเนาะ เป็น test นะครับ ก็คือโปรเจกต์ชื่อว่า Holograph นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ bridge ข้าม chain เหมือนเดิม แต่เป็น เอ็น เอฟ ที นะครับอ่าเป็น bridge เอ็น เอฟ ที อ่าวิธีการก็คือให้เราเข้ามาสร้างตัว เอ็น เอฟ ที นะครับ มา mint เอ็น เอฟ ที นั่นเองนะฮะ เราก็ new collection ขึ้นมาเลยครับ อ่า ก็ใส่ชื่ออะไรก็ใส่ไปนะครับ อ่า จากนั้นก็กด mint เอ็น เอฟ ที นะครับ อ่า ก็ใส่รูปไป อ่า ใส่ข้อมูลไปนะครับ อันนี้เป็นทดสอบเฉยๆนะครับ ก็ใส่ไปได้เลย กด save ไป ก็มาแล้วนะครับ มาแล้ว ทีนี้เราจะต้องทำการมิ้นตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ อันนี้เมื่อกี้เพิ่งเพิ่งใส่ข้อมูลเข้าไป แล้วก็กดมิ้นขึ้นมานะครับ แต่ก่อนที่เราจะ mint เอ็น เอฟ ที ได้นะครับ เราต้องทำการ deploy มันก่อน deploy เพื่อให้มันรู้จักตัว เอ็น เอฟ ที ตัวนี้นะครับ ที่อยู่ใน chain ต่างๆ ก็กด deploy ไปเลยนะครับ อ่า ตอนนี้เขารองรับสามอ่า blockchain เนาะ มันจะต้องไล่ deploy ไปแต่ละอันนะครับ อ่า เริ่มจาก Ethereum ก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่อ่า Mumbai นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของ Matic เนาะ Fuji ของ เอ แวก อ่า ถ้าทำครบสามอันเนี่ย เวลาเราจะ bridge ข้ามไปมาเนี่ย มันก็จะ bridge ได้เลยนะครับ อ่ารอสักครู่หนึ่งมันก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถ deploy เพิ่มได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผม ทำให้ดูก่อนว่าถ้าสมมติเรา deploy เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ไป create เอ็น เอฟ ที ได้ครับ ก็กด mint ได้เลยครับ ก็รอไม่นานนะครับ ร้องเพลงรอไปสักครู่นะครับ อันนี้ก็จะขึ้น mint success กด done ไปนะครับ แล้วก็ลองมาที่ bridge ดูครับอ่าเราจะทำการ bridge ตัว collection เอ็น เอฟ ที เมื่อกี้นะครับ จากฝั่ง Ethereum นะครับ ไปตัวไหนก็ลองเลือกดูนะครับอ่าแต่ต้องเลือก collection เอ็น เอฟ ที ก่อนเมื่อกี้เป็น collection test นะครับ ก็จะเป็นตรงนี้ ไปที่ network ไหนนะครับ ก็ลองเลือกดู แต่ผมไม่ได้ deploy เห็นไหมฮะมันเลยไม่ขึ้น ผมต้อง deploy ให้ครบทุก network ก่อนนะครับ มันถึงจะยอม อ่า อันนี้ก็ไป deploy ให้ครบ แล้วก็กด beam ได้เลยครับ ก็คือเสร็จ เป็นการมาทดลองใช้งานนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัว Holograph นะ อ่า ก็ไป deploy ให้ครบนะครับนี่ ตัวอื่นที่ผมทำเนี่ยผมก็จะ deploy ทุกวันนะครับ แล้วก็มาเช็คดูนะครับ มันจะมีเออเออนะ อ่า ตัวนี้ที่ผม bridge ไปที่เอ่อ AVAX Fuji นะครับ มันยัง beaming อยู่เลย เป็นวันแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวเอ่อ Polygon นะครับ อันนี้คือ bridge ไปได้นะ มันขึ้น success นะครับ ง่ายๆเนาะ เข้ามาลองใช้งานนะครับ อ่า อันนี้ไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับ เป็น อ่า quest ฟรีทั้งหมดนะครับ ก็เข้ามาลองใช้งานกันได้นะครับ สรุปวันนี้มี สาม โปรเจกต์นะครับ ที่ควรจะไปลองกันนะครับ แล้วก็ฟรีด้วย แล้วก็อาจจะเป็น Airdrop หลักแสน หรืออาจจะหลักล้านก็ได้นะครับ ถ้าใครทำหลายกระเป๋า โอเค ก็จะมีตัว Dosi นะครับ ฝั่ง ไลน์นะครับ แล้วก็ตัว Zeta Chain นะครับ และสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นตัว Layer Zero นะครับ ตรงนี้คือกาวหนักมากนะครับ ตรงนี้มีโอกาสสูงมากนะครับ คือฟรีทุกอันนะครับ ทำได้ฟรีทุกอัน ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็คอมเมนต์มาในใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ